ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เช้าวันศุกร์นะคะ ศุกร์อีหลีค่ะ มื้อนี้ดัชชิตาสิพาเฮ็ดป่นปลานะคะ ป่นปลากินกับไอ้ลวกผักไส้ แล้วก็อันเขือเนาะ เขือเนาะๆ นี่ค่ะ กำลังคั่วพริก พริกขี้หนูกะเหรี่ยง ปลากำลังต้มเดือดๆ นะคะ เนื้อปลาดอลลี่นะคะ นี่ค่ะ ให้ดู คั่วพริกคั่วกระเทียมนะคะ ง่ายๆ ค่ะ รสชาติร้อยเอ็ด บรรยากาศฮอลแลนด์หนาวแล้วค่ะ เริ่มหนาวค่ะ หนาวเย็นแล้ว ผักก็สิได้เก็บแล้ว มันบ่งาม มันบ่ใหญ่แล้วค่ะ บักขงบักเขือก็สิได้เก็บเข้าช่องฟรีซไป โอเคนะคะ มากินป่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ดัชชี่ตา ชาแนลด้วยนะคะ ดัชชี่ตาพาทำ ดัชชี่ตาพาดู ดัชชี่ตาพาเที่ยวพากินก็ว่าไป ดัชชี่ตาพารวยก็ว่าไปนะคะ ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง ดิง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 เด้อค่ะเด้อ สิได้ติดตามชีวิตดัชชี่ตา ต่อไปสิเฮ็ดอีหยัง โอเคนะคะ บ๊ายบาย ดุยดุย